นี่คือความเร็วของผมที่มีอยู่ตอนนี้เราดูเจ้าหมอนี่ไม่โคตรไวและนี่ก็คือ Roblox ทุกวินาทีคุณจะวิ่งเร็วขึ้นตอนนี้ผมมีความเร็ว80แล้ว oh my god เยอะมากแล้วดูแม่สาวคนนี้สิช้าเป็นเต่าเลยเอ้ยเจ้าหมอนี่ช้ากว่าเว้ยเอ้ยมันกินอะไรอ่ะกินอะไรวะน่ะยาดม และใน map Roblox นี่ยังมี parkour ให้เราเล่นไม่ใช่ parkour สิเป็นเหมือน obby อุ้ยอันนี้กระโดดเหรอได้จัดไปนมน้อยอึ๊บปึ๊บเป็นไงชิวๆไปดีผมรู้สึกว่ามันเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยเฮ้ย พอ obby นี้พอเลยพอโอเคไป obby นี้ดีกว่าไม่เกินลูกตุ้มไม่ใช่ลูกตุ้มสีลูกบอลเฮ้ยเจ้าหมอนี่เร็วจังวะ เรียบร้อย <laughs> ผ่านเรื่องไปฮะโอเคทุกคนผมจะไปตรงนี้ถึงไหมถึงไหมวิ่งครับผมวิ่งวิ่งด้วยความเร็ว200 200 200กิโลเมตรต่อชั่วโมง200โอเค What? โอเคไม่เป็นไรผมมาที่ร้านค้าดีกว่านี่คือต้องใช้วีนในการซื้อเหรอซึ่งกูมีอยู่ศูนย์เออไม่เกินน้อยมากได้รับรางวัลคืออะไรโอเคเรียกร้องบวก50โอเคบวก50 speed ไปเลยไปเลยบวก50แล้วผมคิดว่าถ้าผมขึ้นไปถึงตรงนู้นผมคิดว่าผมจะได้วีนสัก2หรือไม่ก็1เพราะว่าตรงนี้มันมีอ่ะใช่ตรงนี้มันมีโอเคโอเคไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่ามาถอยถอยก่อนถอยก่อนครับพี่เดี๋ยวล่วงเหมือนเจ้าหมอนั่นชิวๆผมโอเคมีรับรางวัลอีกรับมาเลยโอ้บวก100วีนทุกคนอ้อ my god ผมวิ่งเร็วมากโอเคหยุดก่อน ปึ๊บโอเครีบไปเอ้ยทำไมมันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ยฮัลโหลชิบหายลูกบอลลูกบอลมาแล้วโอเค โอเครีบไป นี่ไง1วีนโอเคสวยทุกคนรับมาเลย1วีนอ่ะแล้วมันก็รีความเร็วผมทุกคนโอ้ my god ความเร็วผมแม่งเหลือ10แล้ว1วีนผมเนี่ยไปสุ่มไข่ได้แค่ไข่ฟองสีขาวโอเคสุ่มไข่กันโอ้นี่ไงเป็นสัตว์เลี้ยงโอเคทุกคนมาเขาให้ ได้เลยจ้าได้กระต่ายสามัน <laughs> สามันเฉยเพิ่มความเร็ว 0.7 หรอมันก็เยอะแหละ นะโอเคก่อนอื่นนะรับวีนก่อนเลยทุกคนโอ้ไม่ใช่วีนสิเป็นความเร็วได้มา250อ้าวเร็วมากอันนี้ไงแรงต้านทานเริ่มแก่งขึ้นเรื่อยๆโอเคไม่สาวรอก่อนโอเคทุกคนผมจะรอดไหมวะเนี่ยผมจะรอดไหมเนี่ยอ้วนสีฟ้าทุกคนคิดว่าผมจะรอดไหมไปเลยครับผม รอดแต่เป็นโคตรช้าเลย ผมกระโดดก็ไม่ได้เนี่ยคือมันไม่มีให้กระโดดอ่ะทุกคนโอ้ my god โอ้ my god ยอมแพ้ก่อนนะทุกคนยอมแพ้ก่อนยอมแพ้ก่อน1วี1วี1วีน ไข่เริ่มต้นโอเคจัดมาเลย1ฟองไอ้หนุ่มน้อยได้อะไรได้3มัน 27% โอ้โหน้อยอ่ะโอเคมาบวกเท่าไหร่บวก 1.1 โอเคผมอยากลองเปลี่ยนมินิเกมดูบ้างแต่คืออันนี้ต้องใช้ความเร็วมากทุกคนผมคิดว่าความเร็วผมแม่งไม่พออ่ะแล้วตรงนี้คือผมไม่สามารถกระโดดได้เนี่ยผมกระโดดให้ดู แต่ถ้าใช้ความเร็วตอนนี้คือผมแม่งไม่ได้เลยว่ะความเร็วกูแบบ เบ่งจนตูดฉีกยังไปไม่ถึง ฮึบกระโดดไปตรงกลางฮึบตรงกลางฮึบไม่ได้ ฮึบกระโดดไป1 2อึบโอเคถึงไหม ไม่ได้จอไม่ได้จอไม่ได้ความเร็วครับผมไม่ได้ความเร็วโอ้โหเรียบร้อยตกตายฮ่าฮ่าสวัสดีไม่สาวไม่สาวกูช้ามาก ฮึบโอเค ฮึบโอเค เฮ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้ายโอเค yes yes โอ้โหแม่งกว่ากูจะได้แม่ง800แล้วผมได้มาแค่ win เดียวมันไม่คุ้มอ่ะแล้วนี่คืออะไรกูต้องซื้อไม่ซื้อจ้าโอเคสมมติหนึ่งฟองขอแบบหายากได้ป่ะแบบ กากอะไรอ่ะโอเครับมาเลยจ้าโอ้ my god บวก5 win ผมไปเลยทุกคนผมไปแล้วผมไปแล้วผมไม่สนละด่านต่อไปเปิดแล้วทุกคนว้าวผมมี5 win ตอนนี้ดวงจันทร์บวกทีละ2 win โอเคโอเคผมไม่รู้ผมจะเล่นอันไหนดีแล้วนี้คืออะไรวะเนี่ยลองเล่นเหรอโอเคฮึบโอเค มาสิจ้ามาสิจ้าหลังจากที่ผมลองนับไอ้เจ้าเลเซอร์เนี่ยมันประมาณ6วิเว้ยทุกคนโอเค2ละ3อุ้ยหลบก่อน <laughs> หลบก่อนอันนี้ไม่น่าทันหรอทุกคน1 2 3 4 5 6โอเคเป็นไง เอ้าแล้วกูตายได้ไงวะเนี่ยโอเคไปนี่ก็ได้ทุกคนฮึบ ฮึบ ขึ้นไป แป๊บหนึ่งเอาใหม่ไป let's go โอเคหยุดก่อน โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอเคเกือบไม่ทันเฮ้ย ลวงผมเอาอันนี้ก็ได้ทุกคนแต่นี้ผมไม่สามารถกระโดดได้ทุกคนโอเคโอเคไม่เป็นไรโอ้ไปเลยไปเลยไปดูรัวเอ้ยอันนี้ง่ายว่ะทุกคนด่านนี้ง่ายปะ ง่ายว่ะ ง่ายเดี๋ยวกูตายโง่ โอเคทุกคนผมได้มาแล้ว2 win แต่ถ้าผมจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยแม่ง10 win เลยว่ะทุกคนอ๋อนี่มี5 win อยู่ตรงนี้ทุกคนผมคิดผมลองสุ่มดูดีกว่า5 win จัดไปหนุ่มน้อยไข่สีแดง เฮ้ยได้หายากเหรอแต่ 50% โอเคไม่เป็นไรโอ้บวก 2.5 ทุกคนอู้ได้เยอะนะ 2.5 โอเคโอเคดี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 เยี่ยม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  วิ่งไปเลย โอเคกูตายความเร็ว 1,000 พอยังใจหนุ่มน้อยผมคิดว่าพอแล้วปะไม่ อย่าพึ่งขอร้องกระโดดไปเลยโอเคโอ้โหความเร็วต้อง 1,000 ไว้ทุกคนโอเค2 win อุ้ย15 win พอดี yes อย่างนี้ดีมันต้องมีของขวัญแจกบ้างทุกคน yes yes โอเคสวยสวยสวยด่านต่อไปด่านลาวาโอ้ my god มีแต่ลาวาแล้ว map คือคนแท่งเหล็กคือทิ่มหัวแตกหัวแตน หยุดก่อนไป หยุดก่อน stop man นี่ไงทุกคนมันจะมีเส้นแดงๆบอกด้านข้างโอเคโอเคเอ้ยไปไปไปโอ้ยมันเริ่มไกลขึ้นแล้วเนี่ยไม่พอความเร็วผม900บวกไม่พอเหรอวะเนี่ยโอเคโอเคเอานี้ก็ได้วะวิ่งไปเลยวิ่งฝ่าดงกระสุนไม่ใช่ <laughs> โดนตายนี่นั่นไม่รอดไม่เป็นไรผมเอานี้ก็ได้ว่าง่ายสุด พี่มันรีบเกินพี่มันเดือดไตว่ะฮึบฮึบโอเคไปเลย let's go เฮ้ยหยุดก่อนหายไปโอเคหยุด stop ผ่านไหมโอเคผ่านอุ้ยได้มา3 win ผมมี18แล้วผมจะไปสุ่มไข่ดีกว่าทุกคนโอเคโอเคสุ่มไข่ไม่ตำนานไม่ใช่ไข่ในตำนานอ่านยังไงเป็นไม่ตำนานโอเคสุ่มไปไข่เหล็กได้เป็ดมาแต่บวกมา5เลยว่ะทุกคนไม่เยอะนะความเร็ว 3,000 จะพอไหมกับไอ้เจ้าด่านนี้โอเคโอ้โหไวมากไม่พอพอแหละแต่กูเล่นกากเองโอเคหยุด stop ก่อน yes โอเคพอความเร็ว 4,000 ใช่ป่ะเมื่อกี้ความเร็วต้อง 4,000 นะทุกคนกว่าทุกคนจะเล่นได้เนี่ยไม่ธรรมดา รางวัลใหญ่โอเคโอเครับมา25 win oh my god จัดไปละด่านต่อไปอุ้ยด่านน้ำแข็งเหรอทุกคนโอ้ว้าวแต่ละอย่างคือน่าจะเล่นง่ายหรือยากวะเนี่ยง่ายๆชิวๆโอเคนี่ก่อนไปเลยเบรกก่อนฮึบโอเค เฮ้ยเล่นง่ายบ้านด่านน้ำแข็งเนี่ยทุกคนคิดว่างั้นว่า ฮึบปุ๊บโอเคโอ้หยุดก่อนหยุดก่อนพ่อหนุ่มน้อยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบมึงเดี๋ยวตุย หยุด stop โอเค ไปเลย let's go yes ได้มา4 win โอ้ my god ทุกคนได้มา4 win ตอนนี้ผมมี44 win แล้ว yes ได้มาแล้วทุกคนได้มา52 win โอเคผมจะลองไปสุ่มดูโอเคสุ่มมา1ฟอง1ฟองไอ้หนุ่มน้อยคือไม่ธรรมดาว่าเป็นพระเจ้าพระเจ้าไข่พระเจ้าบวกเท่าไหร่วะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจโอ้บวก9บวก9ไข่กากากกูมีไหนโอเคนี่กากเอาไปทิ้งก็ทิ้งไปนี่เลย yes ทุกคนโอ้ยผมบวกทีละ9เยอะนะเยอะนะแล้วด่านต่อไปนี่มันเปิดแล้วเปิดแล้วนี่ว่าทุกคนว่าเดี๋ยวแล้วผมไม่ต้องใช้ win ต้องใช้เวิร์นเลยเหรอวะดีดีดีโอเคโอเคทุกคนโอเคผมแบบโอเคทุกคนไว้ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้คือหลังจากที่เล่นมามากกว่า2ชั่วโมงไม่ถึงครับมั่วประมาณ1ชั่วโมงนะโอเคทุกคนสำหรับใครที่อยากมาเป็น The Flash อย่างผมว่าแง่แง่อย่างนี้ก็สามารถมาเล่นได้นะฮะเอ้ย โอเคตายไปแล้วครับผม bye bye เจอกันล่วง <laughs> ไปละ